ลืมบอกไปนะครับทุกคนคันนี้เนี่ยมันเป็น C สองสองศูนย์ CDI ปี สองพันสิบสอง นะครับ โอ้โหเครื่องโคตรเนี้ยบวิ่งกำลังดีประมาณนี้แหละไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ใครที่กำลังอยู่ทุยใครที่กำลังจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดและกด Subscribe ด้วยเอาให้ถึงแสนซับไปเลย โอ้ย สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการพูดไปเรื่อยนะครับทุกคนแล้ววันนี้มาอีกแล้วนะครับ Mercedes-Benz C Class แบบนี้เลยโหลองเดากันนะครับว่าเจ้า C Class คันนี้เป็นรุ่นอะไรนะทุกคนโหใครเดาถูกก็โคตรเก่งนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าใครเดาถูกนี่ถือว่าแบบตัวจริงเลยนะทุกคนคันนี้เป็น C สองสองศูนย์ CDI นั่นเองอ้าวมาแล้ว CDI ก็หมายถึงว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะครับคันนี้เป็นตัว ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับคันนี้เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะทุกคน มาด้านหน้าเลยนะครับตัวนี้เป็นไฟแบบ facelift แล้วนะครับตัวนี้เป็น facelift แล้วนะครับไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านล่างจะมีเซ็นเซอร์มาให้นะทุกคนจะมีเซ็นเซอร์มาให้หนึ่ง สอง สาม สี่เอ้ยเออหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจุดนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้หกจุดตัวนี้แล้วก็จะมีกระจังหน้าเป็น grille แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีโครเมียมเนี่ยสาม สองเส้น นี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เส้นอีกเส้นที่สามด้านล่างนี้ ปุ๊บไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับอยู่ด้านล่างแล้วก็จะมีตัวนี้ช่องดักลมอยู่ด้วยนะครับด้านล่างนี้ตัวนี้เนี่ยใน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 ไฟหน้าเขาเนี่ยนะครับทุกคนเขาจะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ด้วยนะเห็นไหม อ่ามีไฟเลี้ยวด้วยนะครับคันนี้แล้วคันนี้ผมยังสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร โอ้โหแต่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เสียงเงียบมากๆเลยนะ โอ้ยเสียงเงียบจริงคันนี้ ลืมบอกไปนะครับทุกคนคันนี้เนี่ยมันเป็น C สองสองศูนย์ CDI ปี สองพันสิบสอง นะครับ โอ้โหเครื่องโคตรเนียบ ฝาเดิมนะครับตัวนี้ฝาเดิมๆเลย นี่ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วนี่เครื่องยนต์แบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันสอง นั่นเอง ดีเซล โหสวยมากเครื่องยนต์ตัวนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างนะครับทุกคนว่าคันนี้จะมีอะไรบ้างนะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นล้ออลลอยนะทุกคนตัวนี้เป็น Pilot Michelin Pilot Sport สี่นะครับตัวนี้ก็เป็นยางแบบยอดนิยมเลยนะฮะสำหรับรถยุโรปนะครับก็เบนซ์ บี เอ็ม ก็ต้องใส่ตัวนี้นะถึงจะจบนะครับ ยางปีสิบแปดนะฮะตัวนี้ยางเป็นปีสิบแปดให้ไซส์ยางมาอยู่ที่ สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะตัวนี้เป็นล้ออลลอยนะครับ อาร์ สิบเจ็ด สวย สวยเลยคันนี้สวยเลยนะครับใครหาดีเซลอยู่คันนี้ต้องบอกได้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมีให้เป็น แอล อี ดี นะครับ อ่าตัวนี้เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วก็ด้านล่างด้านข้างอ่า โอ้ประตูเปิดกว้างใช้ได้นะ ประตูเปิดกว้างใช้ได้เลยตัวนี้เดี๋ยวลองเราจะเข้าไปดูผู้โดยสารตอนหลังทีหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เลยนะครับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เต็มระบบด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็จะมีเขียนด้านหลังว่า ซี ดี ไอ อ่า ซี สองสองศูนย์ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้ไม่มีกล้องถอยนะลูกค้าต้องไปปิดไปติดเอาเองนะใครที่จะซื้อคันนี้ไปก็ต้องไปติดเอาเองนะครับคันนี้ไม่มีกล้องถอยมาให้ท่ออยู่ด้านล่างมีท่อเดียว อ่า โอ้ใช้ได้อยู่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยนะทุกคนก็ต้องบอกได้เลยว่ามัน ประมาณสักสามร้อยห้าสิบลิตรนะ ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนลึกอยู่นะครับ เปิดมาปุ๊บอ่ามียางอะไหล่มาให้ ตัวนี้มียางอะไหล่มาให้นะครับนี่ มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นชุดปฐมพยาบาลแล้วก็ book service ครบเลยนี่ใครอยากได้คันนี้มี book service ให้นะครับครบเลย มีชุดปฐมพยาบาลมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดู interior ของคันนี้กันดีกว่านะครับทุกคนว่าจะน่าใช้แค่ไหนมันจะแตกต่างจากเต้าไอเบนซินหรือเปล่านะทุกคนปะ อะไรครับทุกคนครับนี่ก็คือ interior ของเจ้า ซี สองสองศูนย์ CDI ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะทุกคนคันนี้วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะปี สิบสอง วิ่งแสนสี่ถือว่าวิ่งใช้ได้นะก็ไม่เยอะเลยนะครับวิ่งกำลังดีประมาณนี้แหละไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบพวงมาลัยใหม่แล้วนะก็จะมีตัวอลูมิเนียมนะครับสอดแทรกมาใน detail ของพวงมาลัยด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยตัวใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะโอ้ยพวงมาลัยไม่มีรอยถลอกเลยนะครับมีแบบเล็กๆน้อยๆนะหลุด หลุดลอกบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะตัวนี้ก็นิดหน่อยนิดหน่อย memory เบาะมีให้ถึงสาม mem เลยโอ้ใช้ได้แล้วคันนี้ interior เนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดด้านบน dashboard เนี่ย soft touch ด้านล่างก็เป็น soft touch นะเป็น soft touch ทั้งหมดเลยแล้วตรงนี้เป็น black gloss ด้วยนะครับแล้วก็ผสมด้วยอลูมิเนียมนั่นเองนะครับตัวนี้เป็น black gloss ผสมด้วยอลูมิเนียมนะตัวนี้ก็มีไฟ parking นะครับ แล้วก็มีเป็น auto แล้วยังสามารถเลื่อนปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยตัวนี้ก็มีปรับระดับให้ถึงสามระดับนะตัวนี้ก็ปรับได้อ่า พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ ไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะนี่เห็นไหมปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกขึ้นลงได้นะครับแต่ปรับซ้ายขวาไม่ได้นะ <laughs> ตัวนี้นะปรับไม่ได้นะครับแล้วก็จะตัวนี้จะเป็นไอ้ cruise control นะครับพร้อมกับอ่า limit ไมล์นั่นก็คือตัวล็อกความเร็วนั่นเองนะครับตัวนี้อ่ามีมาให้ด้วยมี cruise control มีล็อกความเร็วมาให้นะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction อ่ามีพวงมาลัย multifunction รับสายโทรเข้าโทรออกได้จากตรงนี้ก็ถือว่าครบอยู่ปี สองพันสิบสอง นี่มีมาขนาดนี้ถือว่าครบนะครับแล้วตัวเครื่องเสียงนะครับก็จะมี ใส่ ซี ดี ดิสได้นะครับใส่ ซี ดี ได้ ดี วี ดี ได้นะครับแล้วก็ใส่ มี navigation นะครับตัวปุ่มมีปุ่มเน มีปุ่มเนมาให้แต่ไม่รู้ตัวนี้มีหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองกดดูหน่อย ตัวนี้ไม่มีเนนะครับว่าต้องใส่อาจจะต้องใส่ memory นะครับตัวนี้ไม่มีเนมา แล้วก็คันนี้นะครับมีบลูทูธตอนนี้ก็สามารถใส่ลิงก์บลูทูธได้นะตัวนี้ลิงก์บลูทูธได้เลย นี่ปรับปุ๊บแล้วเรื่องของเกียร์นะครับเอ้ยนิดนึง อ่าจะมีโหมด Eco ด้วยตรงนี้แล้วก็ Parking Sensor เนี่ยสามารถเปิดปิดได้นะครับแล้วก็แอร์เนี่ยเป็นแอร์ปรับเป็น auto แยกซ้ายขวาให้แต่ว่าซ้ายขวาเนี่ยเราก็ต้องปรับอุณหภูมิเอานะครับหมุนหมุนปรับอุณหภูมิแบบนี้ได้เลยนะ ตัวนี้เกียร์เนี่ยสามารถปรับเป็นโหมด Eco โหมดสปอร์ตได้นะครับตัวนี้นี่แล้วก็ตบเป็น manual ใช้เป็น manual ได้นะตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับนี่ แล้วก็ โอ้ยนี่ยังดีอยู่เลยส่วนใหญ่หลายๆคันนะทุกคนไอ้ตรงนี้หักหมดแล้วนี่ยังดีอยู่เลยนะครับ อืมตัวนี้ก็ควบคุมจอด้านหน้า เบาะนั่งสบายไหม ตัวนี้มีด้านหลังมาให้นะครับเบาะเบาะคนขับมีมีด้านหลังมาให้ คนนั่งข้างๆก็น่าจะมีนะเออมีด้านหลังมาให้ด้วยคนนั่งข้างๆเดี๋ยวผมขอปรับที่นั่งแบบว่า แบบขับจริงก่อนนะ มาเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันอันนี้ผมใช้ โซนที่นั่งแบบว่าใช้งานจริงนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันว่าจะนั่งสบายแค่ไหนสำหรับคนขับผมโอเคนะไม่มีประเด็นนะครับสำหรับคนขับผมโอเคเลยถือว่าชอบเลยนะครับแล้ว detail มันยังใหม่อยู่ด้วยแล้วก็ทัศนวิสัยเนี่ยก็คือรถขนาด compact car เนี่ยโอเคแบบนี้รับได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนปะ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ในผู้โดยสารตอนหลังของ ซี สองสองศูนย์ คันนี้นะ legroom ตัวนี้ ผมนั่งจริงใช่ไหมก็เหลืออยู่ไม่เป็นไรโถมันก็ไม่ได้ติดอะไรเนี่ย เนี่ย legroom เหลืออยู่นะครับแต่ว่าอาจจะเหลือน้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็ headroom ไม่ติดพอแล้ว headroom ไม่ติดเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ headroom ไม่ติด แหมไม่มีม่าน น่าจะมีม่านเนาะ น่าจะมีม่านมาให้แต่ตรงนี้ไม่มีม่านมาก็ ไม่เป็นไรไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ ม่านหลังก็ไม่มีไม่มีม่านหลังไม่มีม่านข้างด้วย ตรงนี้มีช่อง power outlet มาหนึ่งจุดนะครับมีแอร์หลังมาด้วยนะครับมีแอร์หลังมาให้ถึงสองโซนนะครับสามารถแยกกันนะแยกกันได้เลยตรงนี้นั่งได้สามคนไหมนั่งได้นะแต่จะอึดอัดนิดนึงนะครับเพราะมันเป็นรถขนาด compact car นะทุกคนก็มันจะอึดอัดไปนิดนึงแต่นั่งถ้านั่งสองคนโอเคเลย มีที่พักแขนมาให้นะครับตัวนี้น่าจะมีที่วางแก้วและที่ใส่ของด้วยแหละแน่นอนนะครับมีที่วางแก้วมีที่ใส่ของมาให้ ตรงนี้ถือว่าโอเคนะผมชอบที่มันเป็นแบบเนี้ย มันแข็งแรงดีเนี่ยเออนั่งสบายด้วยนะแล้วผมชอบชอบอะไรรู้ไหมชอบเบาะเขา เบาะเขาเนี่ย ยังดีอยู่เลยทุกคนแล้วเป็นเบาะสีดำด้วยนะครับตัวนี้เบาะก็ยังดีอยู่เลย โอ้ใช้ได้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องของราคากันดีกว่าราคาป้ายมันอยู่ที่เจ็ดหกเก้า เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องราคากันว่าคันนี้ผมจะขายให้ทุกคนเท่าไหร่ เอาละครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับทุก detail และรายละเอียดของเจ้า Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ CDI สองพันสิบสอง คันนี้วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับทุกคน แล้วคันนี้ผมขายในราคาเท่าไหร่นะราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรนะครับใน YouTube ของผมเนี่ยต้องขายต่ำกว่านั้นอยู่แล้วนะทุกคนผมขายเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกไปใน อี พี ที่แล้วนะทุกคนว่าถ้าใครจองรถ ห้าพัน บาทจะได้โปรโมชั่นอะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะครับ ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท และ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็จะได้ของแถมตามนี้เลยนะทุกคนสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆนะครับก็โทรหาผมเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะแล้วของแถมมีจำนวนจำกัดนะบอกไว้ก่อน อี พี นี้ต้องลาไปก่อนนะทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับอย่าลืมนะมีของแถมนะ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ